ค่ะ
ไข่ทอด ใส่หนังแกงงง ไก่ฉีก ไม่ใช่ ปลาหมึก ชอบหมูเด้งอ่ะ
ชัยนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพถวายละครรำชุดเล็กนี้หนึ่งชุดนะคะ ค่ะ หลักเมืองผู้เป็น ผู้เป็น
นู่นเลย สวยเลย โอ้ ของขายเยอะแยะเลย เสื้อ แฟชั่นแนว เกง รองเท้า นี่นี่นี่ กางเกงอย่างงี้มีเสื้อแบบนี้ด้วย เสื้อยืด เกงยีน ต้องกินอันนี้ เสื้อแนวเราเลยเนี่ย โอ้อันนี้เสื้อแนวเราเลยเนี่ย นี่ขนมยุคเก้าศูนย์ นี่ไอ้นี่ขนม เกงช้าง รองเท้า ห้าตัว มีถุงเท้าด้วย อุ้ย มีเสื้อ เสื้อชั้นใน ของกินแหละ ทานแล้ว ลูกชิ้น นี่ จะเอาหม่าล่าดีกว่า เข้าบ้าน โอ้ลูกชิ้น โอ้ดูควันไก่โอ้ใช่ สุดจริง โอ้เฮ้ยมีมีมีไอ้นี่หมูเด้งด้วยอ่ะ ลูกโป่งหมูเด้งอ่ะโอ้นี่ของดอง ปลาหมึก เชื่อ ชอบหมูเด้งอ่ะ เอาถ่ายปลาหมึกถ่ายใบตอง ว้าว มี gift shop มี gift สไตล์คริสต์มาสด้วย สุดยอด ยี่สิบบาทอ่ะ ข้าวหลามจะพี่จ๋าซื้อได้นะจ๊ะได้ น้ำลำไยหมุนๆ มีไก่ด้วยแนะ เตี๋ยวแห้ง เตี๋ยวแห้งอีกแล้ว เตี๋ยวแห้ง ไส้กรอก โอ้ อุ๊ยทุเรียนเลยอ่ะ หอยหอยหอย ไก่ อ๋อกินยำอ่ะ โคกวุ้นเปล่าอ่ะ เนี่ย มีข้าวขาหมู ข้าวกะเพราแล้วมีเค้ก กระทาหมุนด้วย ยำปลาดุกฟู หอยจ้อ เนี่ย ของกินแบบเยอะแยะมาก ขนมลา เฮ้ยเอาไส้กรอก โอ้กุ้ยช่ายเมื่อวาน ไส้กรอก สตรอเบอรี่ พริกหยวกก็มี น้ำ โอ้ขนม ขนมไก่ ไก่ย่าง หลายร้านมาก ทะเลดอง <laughs> ยำ เยลลี่บอลองุ่น เยอะอะแล้วคนก็เริ่มเยอะด้วย ไม่บายบาย ส้มตำ น้ำ แมลงทอด <laughs> แมลงทอด โอ้ มีน้ำมะพร้าวด้วย น่ากิน เบเกอรี่ โอ้โห ไส้อันเนี้ยน่ากินอ่ะ เยลลี่ น้ำลำไยสดโค้ก โค้ก Slurpee อยากกินอ่ะ โอ้ อันนี้น่ากินอ่ะ นี่อะไรขนมปั้นขิบ หน่อยเร็วชิมด้วยกันหน่อยเร็ว เฮ้ยตายได้ หมึกไข่ทอด ใส่หนังแกงงง ไก่ฉีก กินอีกแล้ว ผู้ชาย โอ้เฉาก๊วยเยาวราชอ่ะ โอ้ยน่ากินอ่ะ โอ้ยน้ำส้มวังหลังอ่ะ น่าลองชิมปลาหมึก ขาเหรอ บาร์บีคิว เบอร์เกอร์ ชานม โอ้มีไม้ไม้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อน มีที่ให้ให้หนีบด้วย คีบตุ๊กตา สุดยอด แล้วคือเล่นปลาไป โอ้มีนี่ด้วย เด็กเล่นกันนะนู้น
เบอร์กันเลยห้าเบอร์ยี่สิบบาทด้านนี้เลยจ้า
โอ้
ได้จ้ะ มีเบอร์เฉลยให้ตรวจนะคะ เบอร์เฉลยตรงกระดานสีขาวตรงกลางร้านนะคะ
โห
ได้เลยนะคะหนึ่งดอกสองดอกดึงเองได้เลยนะ พี่ผู้ชายอยากเป็นแบบค่ะ ถ้าผู้หญิงทิ้งสแตนได้นะจ๊ะ
เฮ้ยจับฉลาก
สุดสวยเราอะเอื้อมดีดีจับอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าจับฉลากพาโชคด้านนี้ได้เลยนะคะจับฉลากได้นะคะ
ไปพุ่งไปตรงๆเนี่ย
ห้าเบอร์ยี่สิบบาทกันเลยจ้าห้าเบอร์
เอาไปที่เดิม
นี่ของปลา
ไปได้กันก่อนได้เลยจ้า
ยิงปืนบ่เหรอ โอ้มีนี่ด้วย จับฉลาก ขาดแต่เวทีมวยไม่มีมวยต่อยตอนนี้ โอ้ ยาวล่ะยาว ฝั่งนู้นก็มี หมูย่างแจ่ว โคกสเลอปี้ สาร นู่น ฟางนู้นยังไม่ได้เดินเลย แถวนี้มืดเลย <laughs> ร้านอยู่ฝั่งนู้นหมด ร้านรายรอบด้านนอก คน ระหว่างของ ไข่นกกระทาเสียบไม้อะ น้ำ
สามดอกห้าสิบบาทจ้าร้อยหนึ่งได้เจ็ดดอกเลยจ้า
ขนมชั้นด้วยอ่ะ
สแกนเลยครับ
เก็บ ตรงนี้ยังมีที่เป่าเลย
สองดอกได้หมอนค่ะเลือกเลยถ้าสามดอกเป็นผ้าตั้งค่ะห้าสิบบาทจ้า ได้จ้า โอ้ยแต่ ได้ได้ได้
ไข่ปลาหมึก เท้าเด็ก โคตรคลุกเนย ปูนึ่ง โห ขนมจีบ ปูเหรอ น้ำพริก ยำหอย เค้ก โห ไส้กรอกอะไรอะ มะม่วง หมูย่าง โอ้ย อยาก อยากกินไข่อ่ะ ไส้กรอก ทอด ฮันแหน่เบอร์เกอร์ ปลาหมึกย่าง โอ้คุณนี่มาเรื่อยๆ หิวโคให้กิน กับข้าวด้วย กับข้าว มีขายรองเท้า เดินใกล้จะถึงโลตัสแล้ว เสื้อ แตง ไข่อะ โอ้ยขนมใส่ไส้ก็มี ไข่นกกระทา What มีเต่าด้วย
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่าน
เต่า
ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต และอาชีพ
ป๊อปคอร์น โอ้โหแบบร้านเยอะมาก พิซซ่าญี่ปุ่น โอ้
เชิญเลยนะครับ
ไกลออกแล้ว เพาะปลา กับข้าว แถวนี้อยู่ตรงทางออกประตู
จับจ่ายสินค้านะครับ ก็กราบเรียนเชิญเลยนะครับมีมากมายนะครับที่
มีกล่องจุ่มด้วยมั้ย แล้วเราจะออกละ
ประจำปีแห่งนี้นะครับนะกราบเรียนเชิญทุก้ท่านเลยครับเดินให้ทั่วถึงเลยนะครับ
โอ ขนาดออกก็ยังมีร้านอ่ะ
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาเที่ยวกันใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับนะเราก็มาร่วมบุญกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีลิเกตรงนี้เหรอเวทีอยู่ตรงนี้อ่ะ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับวันที่หนึ่ง
เนี่ยออกมารถกันแล้วอ่ะ
ธันวานะครับเริ่มต้นนะครับวันที่หนึ่งธันวาแล้วก็กำลังจะสิ้นเดือนแล้วก็กราบเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านเลยยังไงก็กราบเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราอดใจรออีกสักนิดนะครับนะผลงานการแสดงเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะให้ศิลปินนะครับ
เนี่ย เข้าไปในงาน ตักปลาตรงนี้ไหม
ผ่านไปแล้วนะครับนะเผ่าแรกเผ่าไทยนะครับ
ที่ไทยใหญ่ อยู่ใกล้ใกล้